ค่ะพี่ระดาวันนี้ก็มีเคสที่เป็นผู้ป่วยที่ปลูกถ่ายเปลี่ยนไตนะครับซึ่งท่านนี้เป็นอะไรที่แบบโอ้ยน่ารักมากแล้วก็แล้วก็เป็นอะไรที่มีความสุขกับครอบครัวเขาไปด้วยนะคะพี่ท่านนี้นะคะเป็นผู้หญิงเนาะเพศหญิงอายุประมาณห้าสิบนะคะเดิมทีเนี่ยเป็นผู้ป่วยไตในระยะที่ห้านะคะตอนที่มาปรึกษากับแอปเนี่ยคือค่าไตอยู่ระยะห้าและ
ค่ะ อืม
eGFR อยู่ที่สิบ เก้า สิบเอ็ดอยู่อย่างเงี้ยนะครับวิ่งขึ้นวิ่งลง
อืม
ทีนี้ด้วยความที่พี่เขาเนี่ยพอมาเจอกับแอปเราได้ปรึกษากันแล้วก็ให้คำแนะนำในเรื่องของข้อมูลโภชนาการนะคะพี่เขาก็กินตามที่แนะนำไปสุขภาพเขาเป็นแค่ผู้ป่วยโรคไตระยะห้าแต่ว่าภาพภายนอกเนี่ยเป็นคนปกติคือแข็งแรงสดใสมากนอกจากที่จะคุมอาหารด้วยใช่ไหมครับพี่เขาก็ตัดสินใจทานอุมิสองซองเนาะไตระยะห้าอุมิสองแล้วก็ฮาร์ทหนึ่งนะครับทานติดต่อกันมาเนี่ยอยู่ที่เก้าครั้งเก้าครั้งได้นะครับแต่แต่ละครั้งก็คือช่วงอุมิสองฮาร์ทหนึ่งอยู่อย่างเงี้ยนะครับพอจนถึงวันนึงเนี่ยไปพบคุณหมอไตคุณหมอก็เลยให้คำแนะนำว่าด้วยที่ผู้ป่วยเนี่ยไม่ค่อยมีอาการเหมือนคนระยะห้าทั่วไปที่ต้องบวมต้องฟอกต้องอะไรใช่ไหมครับของเสียก็ไม่ได้เยอะสุขภาพก็ดีเขาก็เลยแนะนำว่าให้มาแบบปลูกถ่ายไตไหมลองปรึกษากับคนในครอบครัวดูอะไรเงี้ยครับก็ตกลงว่าได้บุตรสาวนะครับลูกสาวบริจาคไตให้ข้างหนึ่งทุกอย่างก็
ค่ะ โอ้ อืม โอ้ อืม อืม ค่ะ
เป็นไปด้วยดีนะครับก็คือว่าในช่วงที่ก่อนรอผ่าตัดปลูกถ่ายไตเนี่ยยังแอปยังคงแนะนำให้กินอุมิสองฮาร์ทหนึ่งไปเรื่อยๆอยู่แล้วก็ได้แนะนำกับพี่เขาว่าก่อนทำการผ่าตัดสัก เจ็ดถึงสิบ วันพี่ค่อยหยุดทานตัวอุมิส่วนตัว เอช อาร์ ที Heart เราเนี่ยยังคงทานต่อเนื่องได้อยู่พี่เขาก็ปฏิบัติตัวตามที่แนะนำหมดเลยนะครับพอไปถึงเข้าวันที่ผ่าตัดปลูกถ่ายไตเนี่ยก็คือเมื่อต้นพฤษภานี้เองนะครับแจ้งกับแอปมาว่าพี่ขึ้นเคียงแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็พี่เชื่อไหมว่าประมาณแค่อาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยคุณหมอให้ออกจากโรงพยาบาลคุณหมอบอกว่าเป็นผู้ป่วยที่เขาไม่ค่อยเจอมาก่อนคือไม่เจอมาก่อนเลยว่าเป็นผู้ป่วยที่สุขภาพดีมากพักฟื้นตัวฟื้นตัวได้เร็วออกจากโรงพยาบาลเร็วแล้วก็เสียเลือดน้อยมากและล่าสุดได้คุยกันเมื่อวานพี่เขาเสียงสดใสเหมือนเดิมเลยก็บอกว่าน้องแอปรู้ไหมตอนเนี้ยคุณหมอบอกพี่แล้วว่าพี่เหมือนเป็นคนปกติแล้วนะไม่ไม่ไม่ได้เป็นเหมือนผู้ป่วยแล้วบอกว่าขอบคุณน้องแอปมากที่แนะนำให้ทานตัวอูมิกับฮาร์ทนะครับก่อนหน้านั้นแอปก็คุยเสมอว่าถ้าพี่ทานตัวเนี้ยอูมิสองฮาร์ทหนึ่งเราไปเนี่ยใช่ไหมก็จะช่วยในเรื่องของการฟื้นตัวเองเนาะการฟื้นตัวหลังการผ่าตัดเรามันจะได้เร็วขึ้นดีขึ้นนะนะครับก็พี่เขาก็เลยแบบโทรมาขอบคุณแล้วก็ดีใจมากๆก็เป็นเคสที่ประทับใจมากพอหลังจากปลูกถ่ายไตเสร็จเนี่ยอ่ะตัวของคุณแม่ก็คือพี่ท่านนี้นะครับคือแอปก็ไม่ได้ให้ทานต่อเนื่องจากว่าเดี๋ยวมันจะไปไปกับยากดภูมิคุณหมอเนาะเพราะว่าคนที่ปลูกถ่ายไตเนี่ยต้องทานมีการทานยากดภูมิอะไรตลอดชีวิตอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ อืม โอ้เยี่ยม อื ม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
ก็ไม่ได้ทานต่อเนื่องแต่แอปก็แนะนำให้กับน้องน้องลูกสาวเนี่ยที่เหลือไตข้างนึงเนี่ยเป็นการทานบำรุงไว้วันละหนึ่งซองครับ
อ่ามีมีคำถามนะคะก็คือว่าทำไมคุณแอฟถึงแนะนำให้กับท่านที่ปลูกถ่ายไต หยุดทานอูมิก่อนเจ็ดวันนะคะ
ที่แนะนำให้หยุดทานก่อนเจ็ดวันเนื่องจากว่าทุกเคสที่มีการผ่าตัดอะนะครับด้วยจากที่อูมิของเราเนี่ยภาพรวมก็คือเขาทำให้ระบบไหลเวียนเลือดเราไหลเวียนดีถ้าเกิดว่าเราทานแล้วไม่มีเว้นช่วงพักมันจะทำให้เกิดการสูญเสียเลือดได้มากขึ้นนั่นเองนะคะก็เลยให้มีการหยุดทานก่อนแล้วพอหลังพักฟื้นสักเจ็ดวันเนี่ยถ้าถ้าไม่ใช่เคสปลูกถ่ายไตนะครับก็สามารถทานอูมิต่อได้เหมือนกันคือก่อนเจ็ดและหลังเจ็ดเนี่ยสามารถทานเพิ่มเพิ่มภูมิแล้วก็ลดการอักเสบได้แต่กรณีที่มีการผ่าตัดปลูกถ่ายไตเราจะไม่แนะนำให้ทานต่อค่ะ
ให้ข้อมูลนิดนึง อืม โอเคใช่แล้วนะคะ เพราะว่าอูมิของเราเนาะทำให้การไหลเวียนของเลือดดี เราก็เลยป้องกันไว้ก่อนนะคะ ในกรณีมีการผ่าตัด เราก็จะแนะนำประมาณนี้นะคะ ว่าให้หยุดก่อนมีการผ่าตัด แล้วก็หลังผ่าตัด แต่ว่าหลังผ่าตัดสัก อ่า ห้าวัน เจ็ดวันนะคะ อันนี้คือหมายถึงว่าถ้าไม่ใช่เคส อ่า ปลูกถ่ายไตเนี่ยคือถ้าทานต่อแผลจะฟื้นได้ดีนะคะ แต่ว่าในกรณีปลูกถ่ายไตก็คือผู้ป่วยต้องทานยากดภูมิตลอดชีวิต แล้วถ้าเกิดว่าคือทานอูมิเราก็ห่วงเรื่องสลัดไต ก็คือการปฏิเสธไตนั่นเองค่ะ เราก็เลยไม่ได้แนะนำให้กับผู้ที่ปลูกถ่ายไตทานต่อเนาะเพื่อป้องกันเคสนี้นะคะ เพราะว่ากว่าที่ผู้ป่วยจะได้ไตใหม่มาคือความหวังของเขา นั้นอันไหนที่รู้สึกว่าไม่ปลอดภัยเราก็จะป้องกันไว้ก่อนนะคะ ก็ขอบคุณน้องแอปสำหรับวันนี้ด้วยนะคะ สำหรับเคสนี้ดีมากๆเลยนะคะ ก็คือในระหว่างเป็นไตระยะห้าถึงจะไม่มีอาการเราก็ควรที่จะดูแล แล้วอูมิกับฮาร์ทเราเป็นตัวที่ดูแลได้ดีมากๆเลยเนาะ ให้มีสุขภาพชีวิต ให้มีคุณภาพชีวิตได้ดีขึ้นในช่วงก่อนนั้น แล้วก็คุณพี่ท่านนี้คือดีมากๆที่คุณหมอแนะนำ แล้วก็มีเนาะมีลูกสาวที่บริจาคให้พอดีนะคะ แล้วคือถ้าการปลูกถ่ายไตอยู่ในช่วงที่ร่างกายแข็งแรงอะค่ะ จะได้ฟื้นฟูได้เร็วนะคะ ก็ยินดีกับท่านนี้ด้วย และยังได้ส่งต่ออูมิให้กับลูกสาวนะคะ เพื่อที่จะป้องกันการเสื่อมของไตที่เหลือข้างเดียว แล้วก็การใช้ชีวิตไปอีกยาวๆเลยนะคะ ด้วยไตข้างเดียว และไม่แน่นะคะ ในครอบครัวมีอีกหลายท่านนะคะ ก็อาจจะมีการแบ่งปันต่อด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณน้องแอปนะคะ สำหรับข้อมูลดีๆด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.